บางครั้ง การหยุดดูดอกไม้สักพัก อาจทำให้เราเข้าใจชีวิตได้มากกว่าการเร่งรีบทั้งวัน สวัสดีค่ะ ซูมิจาก SumiToMe นะคะ วันนี้ซูมิอยากชวนคุณมาฟังเรื่องธรรมดาที่พิเศษมากๆเรื่องหนึ่ง ถ้าพูดถึงญี่ปุ่น หลายคนคงนึกถึงซากุระใช่ไหมคะ แต่ซูมิอยากชวนคุณไปไกลกว่าความสวยของดอกไม้ ไปถึงความหมายลึกๆที่คนญี่ปุ่นซ่อนเอาไว้ ในพิธีที่เรียกว่า ฮานามิ หรือการชมดอกไม้ ฮานามิ คือประเพณีเก่าแก่ของญี่ปุ่น ที่ผู้คนจะออกมานั่งใต้ต้นซากุระ ดื่มชา พูดคุย หรือแค่นั่งเงียบๆ เพื่อชมความงามของดอกไม้ ที่บานอยู่เพียงไม่กี่วัน มันไม่ใช่แค่กิจกรรม รับฤดูใบไม้ผลิ แต่มันคือบทเรียนของชีวิต ที่บอกเราว่า ความสวยงามบางอย่างในชีวิต ไม่ได้อยู่นาน แต่อยู่ลึก ซากุระบานแค่เจ็ดถึงสิบวันต่อปีเท่านั้นค่ะ นั่นทำให้คนญี่ปุ่นรู้ว่า สิ่งที่สวยที่สุด มักจะอยู่กับเราไม่นาน และเพราะมันชั่วคราว เราจึงต้องอยู่กับมันให้เต็มที่ ฮานามิ จึงเป็นเวลาที่ทุกคนหยุดจากความวุ่นวาย เพื่อมองฟ้า ดูดอกไม้ และอยู่กับคนที่รักค่ะ เหมือนกับบอกตัวเองว่า บางสิ่งไม่ได้เกิดขึ้นซ้ำ เราต้องรู้จักซึมซับ ก่อนมันจะผ่านไป ซูมิจำได้เลยค่ะ ปีแรกที่ได้อยู่ญี่ปุ่นช่วงซากุระบาน ตื่นเช้าไปที่แม่น้ำเล็กๆในเมือง นั่งอยู่ใต้ต้นซากุระคนเดียว ไม่มีเสียงดนตรี ไม่มีมือถือ ตอนนั้นใจนิ่งลงแบบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน มันเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่รู้สึกเหมือนใจได้พักอย่างแท้จริง และนั่นล่ะค่ะ คือความหมายของฮานามิ ไม่ใช่แค่การดูดอกไม้ แต่คือการอยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าแบบไม่เร่งรีบ เราเรียนรู้อะไรจากฮานามิได้บ้าง หนึ่งนะคะ คือซึมซับความงามตอนนี้ อย่ารอให้สิ่งสวยงามผ่านไปก่อนถึงจะเสียดาย สอง คือแบ่งเวลาให้สิ่งที่ใจต้องการ ไม่ใช่แค่หน้าที่ แต่คือช่วงเวลาที่ใจได้หายใจ สาม คืออยู่กับคนสำคัญ ฮานามิ ส่วนใหญ่นั่งเป็นกลุ่ม เป็นเวลาที่คนหันหน้าหากัน ไม่ใช่แค่จอมือถือ และสี่ คือการยอมรับความไม่ถาวร ความงามไม่ได้อยู่ตลอดไป แต่ความทรงจำดีๆ จะอยู่ในใจเราค่ะ ซูมิว่าเราไม่ต้องไปญี่ปุ่น ไม่ต้องมีซากุระหรอกค่ะ แค่คุณยอม หยุดดูดอกไม้ที่อยู่รอบตัว อาจเป็นต้นลีลาวดีหน้าบ้าน กลีบดอกไม้ริมทาง หรือแม้แต่แค่ท้องฟ้ายามเย็นวันนี้ ฮานามิของคุณ อาจเป็นช่วงเวลานั้นเองค่ะ ในโลกที่เร่งให้เราทำตลอดเวลา ฮานามิ คือช่วงเวลาที่บอกว่าคุณหยุดได้ไม่ต้องรู้สึกผิด เพราะบางที การหยุดดูดอกไม้สักพักอาจสอนเรามากกว่าคำสอนทั้งชีวิตก็ได้ ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณอยากมองท้องฟ้า หรือเงยหน้าดูต้นไม้ข้างทาง มากขึ้นนิดนึง ฝากกดติดตาม SumiToMe แล้วเราจะเดินทางในฤดูกาลของชีวิตอย่างละมุนไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ